ฉลาดโอน เช็คก่อนเชื่อ เว็บไซต์ช่วยเหลือประชาชนเพื่อป้องกันภัยการฉ้อโกงออนไลน์ ฉลาดโอน เป็นเว็บไซต์เพื่อประชาชนในการตรวจสอบข้อมูลมิจฉาชีพ ได้แก่ เลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทร หรือข้อความ SMS หลอกลวง เว็บไซต์ฉลาดโอน ช่วยให้ประชาชนมีเครื่องมือสำหรับใช้ในการตรวจสอบข้อมูลมิจฉาชีพ เป็นเสมือนศูนย์กลางในการตรวจสอบข้อมูลของมิจฉาชีพที่อยู่ทั้งในและนอกประเทศ ระบบเช็คก่อนโอน ตรวจสอบข้อมูลชื่อบัญชี เลขบัญชี SMS หรือเบอร์โทรของผู้รับโอน ข้อมูลทั้งหมดสามารถเชื่อถือได้ เพราะเป็นข้อมูลที่มาจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และการแจ้งคนโกงจากประชาชนที่มีการยืนยันตัวตนแล้ว ระบบแจ้งคนโกง สามารถแจ้งข้อมูลคนโกง เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อ ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเพื่อยืนยันว่าผู้แจ้งมีตัวตนจริง จากนั้นทำตามขั้นตอนการแจ้งคนโกง ประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลคนโกงได้ด้วยตัวเอง ผ่านเว็บไซต์ฉลาดโอน .com และ Line Official ของฉลาดโอน ระบบช่วยรวมหลักฐาน รับฟัง จัดลำดับเหตุการณ์ สรุปเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น เพื่อให้ง่ายต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจในการแจ้งความดำเนินคดี ระบบเช็คตัวตนผู้ขาย ผู้ขายสามารถลงทะเบียนยืนยันตัวตน เพื่อสร้างตัวตนผู้ขายที่สุจริต ผู้ขายสามารถแสดงบัตรที่ได้จากฉลาดโอนต่อผู้ซื้อ เพื่อสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือว่าผู้ขายมีตัวตนจริง หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือ หรือมีคำถามสงสัย สามารถติดต่อศูนย์บริการประชาชน ผ่านช่องทาง Line Official Account ฉลาดโอน .com หรือ ID Line @ฉลาดโอน เพื่อขอความช่วยเหลือและขอคำปรึกษาได้ตลอดเวลา ฉลาดโอน เว็บไซต์เพื่อประชาชน ซื้อขายปลอดภัยไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ผู้สนับสนุนโครงการ กสทช กทปส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กองบัญชาการตำรวจนครบาล และ LH Bank